ทักทายทักใจนะครับจะไม่พูดเลยไม่ได้นะครับเราต้องมาพูดถึง New Lambretta นะครับ G350 นะครับอันนี้ตัวใหม่เป็นท็อปสุดนะครับรู้ไหมว่า New Lambretta เนี่ยปีนี้ครบรอบกี่ปีปีนี้ 75 ปีนะครับของ New Lambretta นะครับเรามาพูดถึง G350 เนาะ G350 นะครับก็เป็นเหมือนเป็นท็อปของ New Lambretta ครับเป็นท็อปออกมาแต่ว่ามันออกมาติดๆกับ X300 เลยนะเครื่องยนต์เนี่ย330 cc เอากลมๆนั่งจริงมีจุดหนึ่งด้วย4วาล์ว1สูบนะครับ4จังหวะนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมาแบบ low and long ก็คือเป็นสั้นยาวเป็นปกติของเขาอยู่แล้วเขาทำมาตั้งแต่รุ่นโบราณแล้วเขาทำมานานมากแล้วแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยเป็น ABS มาเลยนะครับหน้าจอก็มี Day กับ Light นะครับหน้าจอเนี่ยเป็น TFT TFT ผมเคยพูดไปแล้ว TFT เนี่ยจะเหมือนกับ TFT ของ New Vespa เลยคือทุกอย่างนี้อยู่ในจอหมดเลยนะครับก็คือจะล้ำๆหน่อยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเขาให้มาเป็น Pirelli เลยคือดีเลยยอดจองเนี่ยตอนนั้นเขาจัดที่พารากอนน่ะยอดจองเนี่ยแป๊บๆจองได้พันคันเลยนะครับดีมากเลยแล้วก็ระบบเบรกหน้าที่ผมบอกก็คือเป็น ABS ไปแล้วนะครับก็คือเป็นท็อปของเขาแล้วก็แต่โช้คเนี่ยเหมือน X 300ก็คือโช้คหน้าเนี่ยเป็น double arm link ก็คือเป็นโช้คคู่โช้คไม่ได้เป็นกระบอกครับไม่ได้เป็นกระบอกเปลี่ยนสปริงนะเปลี่ยนโช้คเอาเลยนะครับโช้คหน้าคู่โช้คหลังคู่นะครับก็ถือว่ามาดีนะราคา 215,000เดี๋ยวไม่ได้บอกนะครับอันนี้บอกราคาเน็ตๆให้เลยแล้วก็ไฟเป็น LED นะครับก็ถามผมนะผมว่าราคามันใกล้กับHPE ของ New Vespa นะครับแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ารถมันพุ่งมากเลยนะก็เพื่อนๆก็ต้องลองดูเขาออกมาให้เป็น3สีนะครับเป็นสีแดงเบาะแดงนะครับเป็น Fresco Red นะครับแล้วก็เป็น Lusso White สีขาวเบาะส้มนะครับแล้วก็เป็น Scuro Black นะครับสีดำเบาะส้มนะครับประมาณนี้อันนี้คือมาบอกเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเราจะชอบสีไหนสีไหนเหมือนเขาเล่นเบาะด้วยนะรอบนี้ก็ลูกเล่นเยอะเหมือนแบบออกมาหลังสุดแต่ลูกเล่นเยอะสุดนะครับก็เพื่อนๆก็ลองดูแต่สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคนะถ้าคนชอบเหมือนใจมาแรมอยู่แล้วอ่ะก็ไหนๆจะ X 300แล้วอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันออกมาติดกันมันต่างกันราคาประมาณ60,000ราวๆ60,000 บาทนะครับก็ได้เครื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปผมจะเอามาเทียบให้ฟังว่า V 200 X 300 G 350เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตเจอกัน